เสร็จแล้ว
ครับ
ได้กี่ชิ้น 12
ไก่ที่สอง
โอเค
ไม่ต้องเอาออกหยอง ไม่เอาออกเค้กสด
อร่อยไหม
อืม Jätte, jättegod.
อร่อยใช่ไหม
ทุกคน วันนี้แม่ดีใจมากแม่ดีใจเพราะแม่ชอบเค้กแครอททุกคน
เหรอ
มันอร่อยดี
โอเค
ก็วันนี้ผมน่ารักทำให้ เค้กแครอท
ทำให้แม่เหรอ ถาดหนึ่งแม่กินแค่ชิ้นเดียวนอกนั้นใครกินก็ไม่รู้
เดินชิ้นอร่อย
เหรอ
กับ
เคทำอะไรนะ
เค้กแครอท
เค้กแครอททุกคนโอ้โหเตรียมของ1 ชั่วโมงกว่าจะได้ทำ
ครับ
ตัวเองช้าเองอะเนี่ย
ครับ
ทุกคนเค้กแครอทมีอะไรบ้างเอ้า
เริ่มตรงนี้แครอท
ขูดฝอยแครอทขูดฝอย
ขูดฝอย แป้งสาลี แม่มาตรงนี้
ตรงไหน
น้ำมัน
เออ
ไข่
เออ
น้ำตาล ผงอบเชยเกลือ เบกกิ้ง
ผงฟู
ผงฟูกับเบกกิ้งโซดา
อ๋อผงฟูกับเบกกิ้งโซดาด้วยกัน
ครับ ผงวานิลา
อันนี้เป็น
อันนี้แป้ง
ที่พูดมาเล็กคือส่วนแป้งนะทุกคนนี่ส่วนแป้งโอเค
ครับ ส่วนมาตรงนี้
ส่วนมาตรงนี้
เนย ครีมชีส
ครีมชีส
น้ำตาล
น้ำตาล
ไอซิ่ง
ไอซิ่ง
เปลือกมะนาวเหลือง ครับอันนี้ส่วนนี้ทุกคน
เป็นส่
ครีม
วนครีม
ครับ แค่นี้ทุกคน
แค่นี้
1 ชั่วโมง
เตรียมของ1 ชั่วโมง
ครับเดี๋ยวทำจะอร่อยต้องทำช้าๆต้อง
มันไม่
เดี๋ยวรุที
เหรอ
ครับ
ไม่ตัวเองช้าเองหรือเปล่า <laughs> โอเคลงมือทำ
ครับเริ่มทุกคน ใส่ไข่ลงไป เอามันแตก ไม่ดูมันแตก
อ่ะก็จะให้มันแตกอยู่แล้วไปห่วงมันทำไม
ก็ ไม่ต้องแตกตอนนี้ ก็ใส่น้ำตาลลงไปโอ้ยทำไมเยอะจังทุกคน
น้ำตาล ทุกอย่างเดี๋ยวจะเขียนปริมาณทุกอย่างเดี๋ยวจะเขียนปักหมุดไว้ให้แล้วก็ วิธีทำก็ดูคลิปไปนะทุกคน ดู ว่าเล็กทำยังไงเนาะ
ครับ ก็ mix ทุกคน สุดยอด ก็ใส่ เกลือ ใส่ลงไป
ไม่หมดไม่หมดนะด้วย
โอ้ย
ถ้วยเปียกแน่เลยนะ
คิดว่าแม่บอกไม่หมดเราจะใส่ไม่หมด
ไม่มันติดที่ถ้วยลืม
ครับ ผงอบเชย
เออ หอมผงอบเชย
แต่สำหรับแม่ไม่หอม
จะใส่เยอะก็ไม่อร่อยต้องใส่ตามปริมาณนั่นแหละ
ไม่ ครับทำอย่างนี้ก่อนทุกคนเพราะว่าผงอบเชยชอบวิ่ง
ชอบวิ่ง
ครับ
มันฟุ้ง
อือหือ
ฟุ้งไปทีเราละครมาจัง
โอ้ย ไอ้หมดคน นี่ทุกคน เอาทุกคน ใส่ ผงฟู
เออ
กับเบกกิ้งโซดา
ถ่ายเอาแครอทแล้วทีนี้มันทำให้กล้องเป็นสีแดงเพราะแครอทกับไอ้กล้องอันนี้มันไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่สีเป็นๆอย่างเงี้ยเหมือนแสงแดดอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ ผงวานิลลา
ผงฟูผงวานิเลียแล้วก็
ครับ
เบกกิ้งโซดา สำหรับทำขนม
ครับ นี่ ก็ แป้งสาลี
แป้งสาลี
ครับ
แป้งสาลีอเนกประสงค์
เหมือนที่แม่บอกทุกคน
<laughs> ระวังนะเห็นไหมหกแล้วนะ ลงข้างล่างอ๋อ
เดินมีนี่ ทางนี้ก็ได้ อย่างนี้ ต้องคนก่อนทุกคนให้มันไม่ฟุ้ง แล้วอย่างนี้
เอาต้องเอาออกให้หมด
เนี่ย ดูให้นี่ อย่างนี้ อย่างนี้ ไม่ได้บอกนี่คน นี่ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไป อันนี้det ser ikke sånn sunn ut <laughs>
ไหนได้ไอ้ก็ได้
ไม่รู้
Så mye.
Ja.
น้ำมันพืช
Og det ser ikke godt ut nå, altså når man legger de sånn.
Ja.
คนคนคน Mm. Så godt nå.
Så godt.
อย่างงี้ ดูทุกคน
ต้องเป็นแบบนี้ป่ะ
ครับ คิดว่านะ
เอาคิดว่า เชฟยัง งง
ครับ ใส่แครอทลงไปทุกคน
ใช้มือเขี่ยลง340 กรัม เฉพาะแครอทที่ขูดนะทุกคน
อือหือ
คนให้เข้ากัน
ไม่อด mix
เดี๋ยวแม่จับให้
ครับ แล้วก็คนคน อย่างงี้ คน โอ้ได้แล้ว ได้แล้ว ดูแบบนี้
ต้องเป็นแบบนี้ป่ะ
ครับ
โอเค เสร็จแล้ว
ครับ
เทใส่แม่พิมพ์นะทุกคน
ครับ
เดี๋ยวให้อเล็กใส่ก่อนจ้ะ ได้สิได้
นี่
โอเค
ครับ
แล้ว
ใช้เตาอบ
เตาอบเท่าไหร่นะ
ความร้อน180
ความร้อน180
ใช้ตรงกลาง
ตรงกลาง กี่นาทีครับ
30 ถึง 35
30 ถึง 35 นาที โอเคตามมาเล็กจ้ะทุกคน
คิดว่าได้แล้วครับทุกคน ก็เอาออกทำไมผมไม่มีสองมือทุกคน นี่
สรุปมันกี่นาทีอะ
30
30
มันบอก30 ถึง 35 นาที
เหรอ
เดี๋ยวมาดู
มันได้แล้วเหรอ
คิดว่าครับ
ได้แล้ว หอมไหม
หอม ทุกคน ผมจะเอาออกจากถาด
ถาด
มีพิมพ์
ถาด
ครับ เพราะว่ามันต้องให้เย็น ทำงี้กลับด้าน โอเค เรียบร้อย ไป หนึ่งสอง
ทางไงคิดว่าข้างในมันสุกไหมลูก
คิดว่าครับ
คิดว่างั้น
อู้แม่หอม
หอมเนาะอบเชย ทุกคนก็คือหลังจากที่เราเอาออกจากเตาใช่ไหมเราก็พักให้มันเย็นนะทุกคนมันก็จะยุบตัวลงมาหน่อยหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ทำเหมือนอเล็กที่ทำตะกี้จ้ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำครีมซอสราดเนาะ
ทำครีมทุกคนอันนี้เป็นครีมชีส
ครีมชีส
ครับ
ใช้เท่าไหร่นะ400
400ก็พอดีหนึ่งกล่อง200 กรัม
ใช้2กล่อง
ครับ
ครีมชีส
Jag menar sånt där på dim att en gång är 200.
ตักเลยจะได้ลงทีเดียว
Ja, men Vill du ha på brödskiva, mamma?
โพ
Brödskiva.
เบรชีวะ Litt pålegg.
Ja.
Nei takk.
<laughs> Ikke sant.
Det ser ikke noe godt ut.
Nei, men noen har det, mamma.
Sånn er det.
Ja.
Sånn det. Tror det er ikke noe godt.
Nei, ikke jeg heller. Det fins jo litt med smak også, men
Det skal være sur. Er ikke det?
Nei. อ้าวทีนี้ผมต้องใส่อันนี้ก่อน
ใช่ มันต้องตีอันนั้นก่อน จริงๆต้องตีอันนี้ก่อนนะ แล้วเล็กมาใส่ครีมใส่นี่ก่อน ต้องเลยต้องเปลี่ยนถาด
อืม
มันวิ่ง
<laughs> Nej, jag tror jag lägger smör hemma.
โอเค
Ja.
สรุปจะเอา
สรุปจะเอาเนย
เนยที่ตีใส่เนี่ย
ครับ ปนี้ใหญ่กว่า
มันง่ายกว่า
ครับ
ขอ
ลู
เอาเนยใส่ด้วยกันนะอ่ะเดี๋ยวถือให้
ได้ไหมมา ลู ก็ใส่ ห้องไอซิ่งลงไปน้ำตาลไอซิ่ง หมดปล่อยไม่หมด
ถ้วยมันเปียกไม่ต้อง นี่แหละเวลาให้เก็บจานแล้วมีน้ำมีอะไรไม่พากันเช็ด
Bro Kolla.
Är det morotskaka? ฮัลโหลทุกคน
ไปไหนมา
ไปขับรถ
ไปขับรถมา
ครับ
เป็นไงอะ
ดีมากครับเก่งมากครับ
พี่หลี
แต่นั่นแหละ
ร้องก่อนร้อง
Bruce, vill du smaka?
ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยยอง
อันนี้ไม่ใส่อันนี้
อันนี้จะโรยเหรอ
Ja.
อ๋อได้แค่นี้เหรอ
ครับ
โอเค
Centimeter.
เสร็จแล้ว
ครีมทุกคน
เอาใส่ใส่
ใส่ใส่
มันเย็นแล้วใช่ไหม
ครับ
เย็นแล้วบอลยอง
ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้
ใส่ตรงนี้
ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้
อีหลีบอลยอง
อีลีเดอร์ Ska jag ta allt, mamma?
โย
Lite mycket.
อืมรู้ว่าหยองชอบซอส
รู้ว่าอเล็กไม่ชอบซอส
Ja, jag fick inget på sidorna.
Du kan ju bara dra ut det sen.
Prova på med det här om.
ดูดาอุดไดลิปดาบุตตะ
ใช่แล้ว
ยัง
Det måste se lite bra ut också. ทำไมไม่ได้ตรงนี้มั้ง
อะไรล่ะ
นี่
Lägg det där.
ให้ช่วยหรือเปล่าล่ะ
ไม่
Får jag ta av mig socker?
Hvorfor?
Varför inte? Det var typ så här 30 grader ute. Ja.
นี่บอกไหม
ทำให้สวยๆ Här ser den ut
Ska jag ta ut?
Nej.
มะนาวเหลือง
มะนาวเหลือง
เหลือก ใช่
แล้วผิวมะนาว
ใส่ในน้ำตาล
ผิว
มันผิวมั้ง
ใช่ผิวมะนาวครับเขาเรียกว่าผิวมะนาวเหลืองครับ เราขูดเอาแต่ผิวมันครับ
ใส่ในน้ำตาล
เหรอ
คน
อืม ลิลี่บอนหยอง
ให้มัน หวานกับเปรี้ยว
หวานกับเปรี้ยวรวมกัน หอม
หอมด้วย ใช่ไหมหยอง
ใช่ อย่างงี้
ชิมเฮ็ดหยังหยอง
เอากระซิมในละเนาะ
เฮ้
ล้างมือหรือยังหยอง
ครับ
รีบอก
ก็ครับ Nej.
ทำไมเป็นก้อนอย่างนั้นนะ มะนาวมันเปียก
Kanske. Det går bra eller?
ไปแล้ว
Men då är man lite högre upp, för då det kommer sån. Gå till sidan. หั่นทุกคน
โอ้เสร็จเรียบร้อยทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้
ครับ
นี่ เอาจะหั่นปะ
ครับ
มันจะได้กี่ชิ้น
16
อันนี้ของแมทธิวทุกคน
16ชิ้น ชิ้นใหญ่เลยเหรอ
ชิ้นใหญ่ครับ
ดู12มั้ง
อเล็กแม่กับพ่อก็แบ่งอันนี้ครับ
ชิ้นใหญ่ไปมั้งลูก น่าจะได้3อันนั้น
ได้เหรอ
Ja, det kommer tre sådana, inte sant?
โอเค
Eller fyra.
โอเค
Nej, men jag spärrar.
Tre.
Nej, Alex!
Nej, men då hade det blivit 12 ทุกคน
โอเค
ยองอันนี้คือชิ้นแมทธิว หั่นทำไม
จะเอาสินใหญ่ปานนั้นบ่
อืม
เอ้ย
เสร็จแล้ว
ครับ
ได้กี่ชิ้น 12 โอเค
Jag 12.
12 หั่นเป็นชิ้นชิ้นแน่
Ska vi äta? Bror, din tallrik?
Det här är mammas tallrik.
Mamma, mamma, vilken bit vill du ha, mamma?
ชิ้นไหนก็ได้ครับอย่างเอ้ย
Du får i mitten, mamma.
Du börjar ju i hörnet.
Nej, mamma vill ha i mitten.
Nästa tallrik har mammas.
อันไหนก็ได้
ดูทุกคนข้างใน สีน้ำตาล
อือหือข้างในก็ประมาณนี้โอ้โหครีม โอ้ยเป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บ
ชิ้นแซ่บๆของแม่ครับ
ชิ้นแซ่บๆเหรอ เอายิบดิ
Just det. ชิ้นของไม่รู้ครับ
แล้วเอาไปวางทำไมไม่ให้เลยอ่ะ
Ja, du kan ta den.
Då är den här min, bro. Jag vill ha kant.
Vill du ha den?
Jag vill ha kant.
Okej då.
Okej. Okej, vilken av de här tre vill du ha, bro?
เอาไหนก็ได้หยอง
Mitten มันเนี่ย
Mitten.
อันไหนก็ได้
ข้างนอก
You should say you want that one.
Och min ramlar nu.
เนื้อข้างในเป็นยังไงไม่รู้
นี่ Man kan inte ställa dig.
เอาชิมชิมทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นยังไงทุก
Jag gillar inte det här.
Oh my god.
คน เดี๋ยวจะให้ดูเป็นยังไงอันนี้ของข่อยนี่จะประมาณนี้ทุกคน เค้กแครอท
ครับ
โอเคชิมโลด
ไม่ต้องเอาออกหยอง
Vadå? ไม่เอา Okej, så.
Åh.
อร่อยไหม
Mm. Den är jättegod.
อืม
อืม
Jätte, jättegod.
อร่อยใช่ไหม
Oh wow.
Varm.
อืมอร่อย
En kex är lite lite varm.
อืม มันอุ่นๆมันจะอร่อย
Det var ganska gott.
แม่บอกว่าอเล็กไม่ต้องใส่ครีมให้หมด เว้นไว้ให้ตัวเองเพราะตัวเองไม่ชอบหน้าครีม
แต่มันไม่สวยทุกคน
อเล็กบอกไม่สวยแล้วตัวเองก็ไปเอาออกเห็นไหม
ครับ
เพื่อ
หยอง
อะไร โว้ยคักเน่
ยังไง
เอาให้น้องเสียดาย
Nej, men nej, det blir för mycket sås.
โอเคก็อร่อยของเพิ่นจ้ะทุกคนจ้ะก็เป็นเค้กแครอทที่อเล็กทำครั้งที่สองที่สาม ก็ว่ากันไปเนาะ ครั้งแรกทำโอ้หลายปีที่แล้วเนาะเล็ก ครั้งที่สองทำเมื่อ ไม่รู้กี่เดือนผ่านมา นั่นแหละแล้วก็ครั้งนี้ ก็อร่อยใช้ได้ชอบอยู่ เออนั่นแหละทุกคน
Ja,
เก่งมากหยอง เตรียมของเกือบ1 ชั่วโมงคนเดียวไม่ใช่คนเดียวแม่ช่วยหั่นแครอทขูดแครอท เออ อร่อยทุกคนโอเคฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้ามากินกันเค้กแครอทจ้าทุกคน นี่ฝีมือเชฟหยองเขา เป็นจะได โอ้โหน่ากินมากทุกคน